นายกำพลปัญญาโกเมศอดีตอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าสมาชิกพรรคสร้างอนาคตไทยร่วมพูดคุยกับนายสรรเพชรศรีสวัสดิ์และนายอาสาวัฒนยานกุลผู้ร่วมก่อตั้งพรรคสร้างอนาคตไทยเกี่ยวกับคนไทยต้องทนจ่ายค่า จี พี ให้แพลตฟอร์ม Good Delivery สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แพลตฟอร์มจองโรงแรม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว่าด้วยเหตุนี้ความสามารถด้านดิจิทัลเปิดบริษัทสตาร์ทอัพด้านธุรกิจท่องเที่ยวและธุรกิจพัฒนาแพลตฟอร์มจึงยกประเด็นขึ้นมาว่าประเทศไทยมีคนเก่งและสตาร์ทอัพดีๆหลายบริษัทไม่แพ้ประเทศอื่นแต่ขาดการสนับสนุนอย่างจริงจังจากภาครัฐสตาร์ทอัพส่วนใหญ่ต้องแบกรับผลขาดทุนในช่วงแรกเพื่อให้ได้คนเข้ามาใช้แพลตฟอร์มจำนวนมากเพียงพอที่ผ่านมามีการใช้บริการจองโรงแรมผ่านแพลตฟอร์มต่างชาติมูลค่ากว่า สามแสน ล้านบาทต่อปีผู้ประกอบการโรงแรมไทยต้องเสียค่า จี พี ขั้นต่ำ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทต่อปีสูงกว่างบประมาณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเกือบสี่เท่า จากการหารือกับหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคทีมยุทธศาสตร์และนโยบายของพรรคสร้างอนาคตไทยถึงโอกาสต่อยอดแพลตฟอร์มเป๋าตังและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเริ่มต้นในสมัยที่ดอกเตอร์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์เป็นรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลด้านเศรษฐกิจคุณอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและพัฒนาต่อในสมัยที่ดอกเตอร์อุตตมะสาวนายนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเราจะพัฒนาแพลตฟอร์มสร้างอนาคตผู้ประกอบการไทยสำหรับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวเกษตรกรวิสาหกิจชุมชน เอส เอ็ม อี รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าสามารถมาขายสินค้าและบริการโดยลดค่า จี พี ลงด้วยการสนับสนุนบางส่วนจากภาครัฐหรืออาจงดค่า จี พี ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีแรกเป็นแรงจูงใจให้มาใช้แพลตฟอร์มนี้ส่งผลให้ผู้ประกอบการมีค่าใช้จ่ายลดลงสินค้าและบริการถูกลงเป็นประโยชน์ต่อประชาชนทุกคน